เคยเห็นเครื่องรินเบียร์ที่จะรินเบียร์ตามยอดของขวัญใน TikTok Live กันบ้างไหมครับ
ขอบคุณสำหรับค่าเบียร์นะระบบกำลังรินเบียร์
มีใครเคยเห็นเครื่องให้อาหารแมว ที่จะตั้งกล้อง live stream ให้เหล่าคนใจดีมาบริจาคเพื่อให้อาหารน้องๆกันบ้างไหมครับ ด้วยคอนเซปต์นี้มันก็ได้จุดประกายบางอย่างในหัวผมถ้าเราอยากกินเบียร์ฟรีทำไมเราถึงต้องสร้างเครื่องนี้ดูบ้างล่ะ ให้คนใน live stream มานั่งส่งของขวัญเทเบียร์ให้เราหน้าผมตอนเศร้ามันก็ไม่ได้แพ้แมวพวกนี้หรอกแค่ฟังดูก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมล่ะ
ขอบคุณสำหรับค่าเบียร์นะระบบกำลังรินเบียร์
มาเรามาเริ่มกันดีกว่า มาในขั้นตอนแรกในการที่เราเทเบียร์ตามยอดของขวัญเราจะต้องติดตามให้ได้ว่ายอดของขวัญของเรามาเมื่อไหร่ โดยที่ผมจะใช้ library ที่ชื่อว่า TikTok Live Client โดยที่มันจะบอกว่าใครเป็นคนส่งและยอดในการส่งเนี่ยมันเท่าไหร่เพื่อเอาเงื่อนไขเนี้ยไปบังคับปั๊มน้ำเทเบียร์ให้เราเมื่อมีคนส่งของขวัญให้ แต่จากการเทเบียร์ด้วยปั๊มอย่างที่คุณเห็นเนี่ยฟองแม่งโคตรจะฟอดเลยเฮ้ย เหตุผลที่ฟองมันฟอดเพราะว่าในเบียร์นั้นจะมีกรด carbonic acid ที่เป็นกรดที่ไม่เสถียรเมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดการเขย่าขึ้นมันจะแตกตัวเป็นน้ำกับคาร์บอนไดออกไซด์เพราะว่ามันเกิดความแปรปรวนหรือ turbulence ในระบบคุณลองนึกถึงภาพขวดเป๊ปซี่นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเขย่ามันจะเกิดความแปรปรวนขึ้นในระบบทำให้ตัวคาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำมันพยายามแยกตัวออกจากกันจะเกิดเป็นฟองและ pressure ที่เพิ่มมากขึ้น ในกรณีที่เราปิดฝาสนิทและปล่อยให้มันเข้าสู่ equilibrium ไอตัวแก๊สที่พยายามแยกออกจากน้ำเนี่ยมันจะกลับมารวมตัวกันใหม่เพราะมันไม่มีที่ไป หรือพูดง่ายๆว่ากรด carbonic acid เนี่ยมันไม่สามารถเกิดขึ้นได้ตามธรรมชาติ คุณซื้อเป๊ปซี่มาเปิดฝาทิ้งไว้สุดท้ายมันก็จะหายซ่า สิ่งที่ผมจะสื่อก็คือคาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำเนี่ยมันเกลียดกันมากๆ คุณกระทบหรือเพิ่มความแปรปรวนนิดหน่อยอ่ะมันก็จะแยกออกจากกันแล้วพอไม่เสถียรซึ่งในโลกความเป็นจริงเวลาขนส่งอะไรผ่านท่อ มันจะมีการไหลแบบ 2 แบบที่เกิดขึ้น อันแรกก็คือการไหลแบบ laminar flow มันก็จะเป็นการไหลที่ราบเรียบและมีความแปรปรวนที่น้อยอันนี้แหละคือสิ่งที่เราอยากได้ แต่ความเป็นจริงมันจะเป็นแบบรูปด้านล่างนะครับเขาเรียกว่าการไหลแบบ turbulent flow พูดง่ายๆมันคือการไหลแบบมีความแปรปรวนในระบบ แล้วไอ้แปรปรวนหรือไม่แปรปรวนเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอะไร ส่วนมากมันไม่ใช่อยู่ความเร็ว ถ้าเร็วมากเกินมันก็แปรปรวนมาก คุณลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ ถ้าผมเทเบียร์เร็วเกิน ฟองก็จะฟอดใช่ไหมครับ คนทั่วไปเขาจะพยายามลดอัตราไหลของเบียร์ด้วยการเทเอื่อยๆ เพื่อให้มันเกิดการแปรปรวนให้น้อยที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ อย่างที่ 2 ที่มีผลก็คือ ท่อที่มีขนาดใหญ่เกินไป นึกถึงภาพคลองที่มันหน้าตัดกว้างๆ ถ้ามีน้ำไหลก็จะเห็นว่ามันมีน้ำวนบ้างอะไรบ้างนะครับ นอกจากมันจะทำให้ฟองฟอดแล้วมันยังสูญเสียพลังงานในระบบด้วย นั่นแหละในอุตสาหกรรมปิโตรเคมีจะเกลียดปรากฏการณ์นี้มาก เพราะว่ามันเปลืองพลังงานและมีโอกาสทำให้ท่อมันเกิดการสั่นจนทำให้แตกร้าวได้ มันจะมีสูตรในการคำนวณที่เรียกว่า Reynolds number คุณลองไปหาดูกันได้นะครับ ถ้าสมมติว่าความเร็วที่สูง หน้าตัดที่กว้างมันก็มีโอกาสทำให้ Reynolds number นั้นมีค่าสูงด้วย ซึ่งในการประยุกต์ใช้เพื่อลดฟองเนี่ยผมไม่สามารถปรับเปลี่ยนขนาดท่อได้เพราะว่าผมสั่งของมาหมดแล้ว จะมีสิ่งหนึ่งที่ผมสามารถปรับเปลี่ยนได้แน่ๆก็คืออัตราการไหล โดยที่การวัดอัตราการไหลเนี้ยผมจะต้องใช้เซ็นเซอร์ที่เรียกว่า flow sensor มันก็ขึ้นชื่อว่าเซ็นเซอร์ตรวจจับอัตราการไหลอยู่แล้ว แต่ความเป็นจริงแล้วมันไม่ได้วัดอัตราการไหลนะเว้ย คือข้างในของมันน่ะจะมีใบพัดอยู่ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีของเหลววิ่งผ่านมันก็จะไปปั่นตัวใบพัดเนี้ยแหละ เดี๋ยวผมจะลองหมุนใบพัดให้ดูนะ คุณเห็นอะไรหรือเปล่า ใช่ครับเวลาหมุนครบรอบจะเห็นว่ามันส่งสัญญาณทางไฟฟ้ากลับมา 1 รอบเท่ากับ 3 ขยัก แล้วก็จะนับ 1 2 3 1 รอบ 1 2 3 1 รอบอย่างนี้ ก็ได้ความเร็วของไอตัวใบพัดนี้กลับมา มันบอกได้แค่หมุนเร็วมากแสดงว่า flow ไหลเร็ว ถ้าหมุนช้าแสดงว่า flow ไหลน้อย เราจะต้องไปออกแบบการทดลองของเราเอง อย่างไอ้ถ้วยนี้ที่ผมกำลังเติมอยู่มันก็มีปริมาตรอยู่ทั้งหมด 180มิลลิลิตร แล้วก็จะนั่งดูว่ามันใช้เวลากี่วินาทีในการเติมให้เต็ม เรารู้ปริมาตรรู้วินาทีแล้วก็รู้ได้แล้วว่าอัตราไหลมันเท่าไหร่ อย่างของผมเราก็รู้อยู่แล้วว่าปริมาตรมัน 180มิลลิลิตร แล้วก็ใช้ 8 วินาทีในการเติมให้เต็ม จากปริมาตรหารด้วยวินาทีก็ดูแล้วว่าอัตราไหลเท่าไหร่ อย่างของผมอัตราไหลก็ที่ 2.5 มิลลิลิตร per sec ส่วนไอตัวความเร็วรอบของเซ็นเซอร์เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 50 รอบต่อวินาที วันใดวันหนึ่งมันอ่านความเร็วรอบได้ครึ่งหนึ่งหรือ 25 รอบต่อวินาทีไอตัวอัตราไหลก็จะเป็นครึ่งหนึ่งไปด้วย หรือประมาณ 11.25 มิลลิลิตร per sec เท่านี้ไม่ว่าความเร็วรอบเป็นเท่าไหร่แล้วก็เทียบประหยัดงานตรงๆได้แล้ว เดี๋ยวเรามาทดลองกับเบียร์จริงๆกันดีกว่าว่าอัตราไหลเท่าไหร่ถึงจะไม่ฟอง ผมลองปรับจูนและประมาณ 9.1 มิลลิลิตร per sec เนี่ยแหละดีที่สุดแล้ว พูดอะไรมาตั้งเยอะแยะคอเริ่มแห้งขออนุญาตชิมหน่อยนิดนึงแล้วกัน ว้าวสดชื่นชิบหายเลย มาในส่วนของการเล่นเสียงกันบ้างนะครับ
ขอบคุณสำหรับค่าเบียร์นะระบบกำลังรินเบียร์
ผมต้องการจะใช้ลำโพงในการติดต่อสื่อสารกับคนที่อยู่ในไลฟ์เพื่อตอบขอบคุณหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ โดยที่ไอตัวนี้เขาเรียกว่า MP3 module มันก็ชื่อเป็น MP3 ก็เหมือน MP3 ธรรมดาแหละ เราสามารถเซฟไฟล์เสียงลงไปใน micro SD card ได้ แต่ในส่วนของการเล่นไฟล์เสียง เราจะต้องเอาไฟขาลบไปจี้แต่ละ track อยากเล่นไฟล์ที่ 1 ก็เอาขาลบจี้ที่ขั้วที่ 1
ตรวจพบความเศร้าระบบกำลังรินเบียร์ หวังว่ามันจะช่วยคุณได้นะ
อยากเล่นไฟล์ที่ 2 ก็จิ้มขั้วลบเข้าที่ขั้วที่ 2คุณอยากเล่น track เสียงอะไรคุณแค่เอาไฟจี้ไปที่จุดนั้นแค่นี้เราก็สามารถควบคุมการสื่อสารได้แล้ว
ตรวจพบความเศร้าระบบกำลังรินเบียร์
ต่อมาเราจะมาหาวิธีการกันการเทเบียร์จนหกหรือกันการเทเบียร์แบบไม่มีแก้ว โดยที่ผมจะซ่อนเจ้าตัวปุ่มกดธรรมดาไว้ใต้ถาดรองแก้ว เมื่อไหร่ก็ตามที่เราวางแก้วไปปุ่มจะถูกกดทำให้ระบบรู้ว่าตอนนี้มีแก้วอยู่นะ
ขอบคุณสำหรับค่าเบียร์นะระบบกำลังรินเบียร์
สามารถเทเบียร์ลงมาได้เลย กรณีที่มีคนส่งของขวัญซ้ำขณะที่ผมยังไม่ยกแก้วขึ้นดื่ม
ยังเต็มแก้วอยู่เลยรีบๆกินซะสิ
ระบบมันก็จะรู้ว่าตอนนี้แก้วมันทำการเติมไปแล้ว ไม่สามารถเติมซ้ำได้เพราะมันจะล้น และในกรณีที่ไม่มีแก้วเลยปุ่มมันจะไม่ถูกกดและทำให้ระบบไม่สามารถเทเบียร์ได้เท่านี้ก็ว้าวเสร็จสักทีมาลองเล่นกันดีกว่า
รีบๆวางแก้วซะจะได้รินเบียร์ให้
ต้อง donate เท่าไหร่ แค่คุณกดสติ๊กเกอร์มาครับ <laughs> ผมไม่ได้ตั้งเงื่อนไขไว้ให้เช็คว่าส่งมากี่ diamond ครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ ผมยังไม่ได้ยกแก้วดิผมเหลี่ยมอยู่
ยังเต็มแก้วอยู่เลยรีบๆกินซะสิ
ผมเขียนเงื่อนไขในการเช็คด้วยนะอ่ะสมมติผมเอาแก้วออกอ่ะลองกด donate ดู เนี่ย ถ้าคุณกด donate มาเมื่อกี้นะ
รีบๆวางแก้วซะจะได้รินเบียร์ให้
แต่ผมไม่ได้วางแก้วไว้ มันก็เช็คระบบแล้วไม่เทเบียร์มั่วซั่วครับ คิดไปแล้วเท่ปะคือจริงไอเดียเนี้ยแม่ง inspire มาจากนี่เว้ย คือผมไปเห็นคลิปแมวอะที่แบบว่าเป็นแอปพลิเคชัน แล้วเวลากด donate หรือให้อาหารเนี่ยมันก็จะให้อาหารให้แมว ผมก็เลยคิดว่าแมวแม่งใช้ความน่ารักในการอ้อนวอน แล้วผมอะไม่น่ารักหรอวะ <laughs> เมาชิบหายแล้วเริ่มเมา เผื่อใครอยากกดเล่นครับ เนี่ยแค่กดแค่1ดอกกุหลาบ
ขอบคุณสำหรับค่าเบียร์นะระบบกำลังรินเบียร์ ขอบคุณสำหรับค่าเบียร์นะระบบกำลังรินเบียร์
ทุกคนใจเย็นครับ คือผมเพิ่งไลฟ์เมื่อตอนประมาณ 20 นาทีแล้วอะ แก้วนี้เท่ากับ 2 ขวด ผมกินมาแล้ว3 ขวดเนี่ย เพราะฉะนั้นปลานี้ด้วยครับ ผมตาผมมันไม่โฟกัสอะผมอ่านไม่ออกอะตัวมันเล็กอะ
ยังเต็มแก้วอยู่เลยรีบๆกินซะสิ
ใช้โปรโตคอลตัวไหนโปรโตคอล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 คืออะไรวะ ผมใช้ Raspberry Pi เขียนด้วยโปรแกรม Thonny ด้วยภาษา Python ครับ ลองกินแก้วนี้ดู กินแล้วเป็นไงอ่ะ เดี๋ยวผมลองกินดูนะ กินแล้ว โอ้โห กินแล้วมาเลย
ขอบคุณสำหรับค่าเบียร์ ขอบคุณสำหรับค่าเบียร์นะระบบกำลังรินเบียร์
เราค่อยๆไหม เราเพลาๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วนั่งคุยกันชิวๆถามสารทุกข์สุขดิบ
ยังเต็มแก้วอยู่เลยรีบๆกินซะสิ
โอ้ย รีบไปไหวเว้ยเมาจริงๆผมมีสูตรอยู่นะเว้ยแล้วถ้ายกแก้วออกมันยังจะเติมไหมอันนี้คำถามที่ดีมากนะ พี่คิดว่ายังไงก็เติมอ่ะเดี๋ยวลองดูปึ๊บ อ่ะลอง หกหกกูว่าหก หกหกลองดิ หก หกชัวร์ หกชัวร์
ขอบคุณสำหรับค่าเบียร์นะระบบกำลังรินเบียร์ ขอบคุณสำหรับค่าเบียร์นะระบบกำลังรินเบียร์
ไม่หรอกผมตั้งไว้แค่8วิถ้าจะเต็มแก้วนี้มันต้อง20วิครับ8วิ2รอบก็แค่16วิ ยังไงก็ไม่ลดเลยละ แต่ถ้าอีกรอบอะ <laughs> ลองใหม่ ลองใหม่
ยังเต็มแก้วอยู่เลยรีบๆกินซะสิ
ไม่ไหวครับลองใหม่ผมน่าจะเหนื่อยอ่ะน่าจะไม่ใช่เหนื่อยเมาอย่างเดียวเหนื่อยเก็บโต๊ะเลย ผมมีวิธีการทำให้เราคอแข็งด้วย เคยดูนี่ปะ รีซีโร่อะ เกิดตายวนเวียนอ่ะเดี๋ยวผมเดินไปอ้วกแป๊บนึงเดี๋ยวผมกลับมากินใหม่ให้ ไม่น้องอยู่พร้อมแล้ว โอ้โห หมดไส้หมดพุงอะ แค่นี้มันจะยากอะไรวะ โอ้โห โคตรแน่นโคตรแน่นเลย
ขอบคุณสำหรับค่าเบียร์นะระบบกำลังรินเบียร์
<laughs>
ยังเต็มแก้วอยู่เลยรีบๆกินซะสิ